โน้ตบุ๊ก สอง หน้าจอ Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ ตัวใหม่ที่อัปเกรดประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจากเดิม เปลี่ยน ซี พี ยู เป็น IntelCoreUltra แถมได้แรมจาก สิบหก กิก เป็น สามสิบสอง กิก เบิ่มๆเลยที่สำคัญราคาเปิดตัวเขาเนี่ยถูกลงด้วยนะ รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ ตัวนี้นะครับผมดีไซน์หน้าตาอะไรต่างๆของเขาเนี่ยคือจะเหมือนกับรุ่นเดิมเป๊ะๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนไส้ในแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆเข้าไปนะ ตัวโน้ตบุ๊กของเขาที่เป็น สอง หน้าจอแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว สอง หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับผมแล้วก็ความละเอียดของเขาก็คือเท่าเดิมด้วยนะครับก็คือ สองจุดแปด เค refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ความสว่างของเขานี่ก็สูงถึง สี่ร้อย nit กันเลยทีเดียวนะ โดยตัวเครื่องของเขานะครับวัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นวัสดุรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักโลกด้วย ฝาหลังเนี่ยดีไซน์ก็เรียบๆที่มุมบนซ้ายก็จะมีโลโก้ Yoga แล้วก็มุมล่างขวาเนี่ยจะมีโลโก้ Lenovo นะครับสีเนี่ยก็เป็นสี Tidal Teal น้ำเงินทะเลออกเขียวๆนะครับจากที่เอามือลูบๆสัมผัสดูเนี่ยให้สัมผัสที่เรียบหรูมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับแต่เอาผ้าเช็ดก็ออกนะ พอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็แอบขัดใจนิดหนึ่งนะ คือยังเหมือนกับรุ่นเก่าเลยนะครับ คือจะมีแค่พอร์ต Thunderbolt สี่ เนี่ยมาให้แค่ สาม ช่องเท่านั้นนะครับ ไม่มีรูเสียบหูฟัง ไม่มี ยู เอส บี Type A แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดกล้องเว็บแคม แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ที่ด้านข้างนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องของเขาเนี่ยแอบจะกดยากนิดหนึ่งนะ มันแบบดูกลืนไปกับตัวเครื่องไปเลยตัวกล้องเว็บแคมของเขานะครับผมก็อยู่ด้านบนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะ สามารถถ่ายวิดีโอเว็บแคมเนี่ยได้ความละเอียดสูงสุดถึง สอง เค กันเลยนะครับ รวมถึงตัวกล้องของเขาเนี่ยรองรับการสแกนใบหน้า ไอ อาร์ Camera ด้วยนะลำโพงตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นของ Bowers and Wilkins นะ เสียงเนี่ยคือดีมากๆ ส่วนตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ย อันนี้คือจะแยกออกจากตัวเครื่องชัดเจนเลยนะครับ อันนี้คือเขาแถมมาให้ในกล่องนะ เนี่ยจะใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือมันจะเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนั่นเองนะ โดยตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับผม นี่เลยจะมีปุ่ม Copilot เพิ่มเข้ามานั่นเองนะ ซึ่งภายในกล่องเขาเองเนี่ยนอกจากจะมีตัวคีย์บอร์ดแบบนี้มาให้แล้วนะครับเขาก็มีเมาส์นะครับเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วก็ตัวปากกา Base Pen เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ มาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยแอดมินบอลชอบมากนะครับ เป็นแบบ Silent Click นั่นเองคือคลิกไปแล้วเนี่ยไม่มีเสียงนะเนี่ยเสียงเงียบกริบเลย สำหรับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับผมก็น้ำหนักเท่าเดิมนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ กิโลกรัมนะผมก็ถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนะ จริงๆเบากว่าโน้ตบุ๊กหน้าจอเดียวหลายๆรุ่นซะอีกนะครับผมเวลาพับไปแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับโน้ตบุ๊กปกติเลยนะครับด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยให้สังเกตดูสติ๊กเกอร์นิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานตัวแพลตฟอร์ม Intel Evo ด้วยนะก็คือแบตเตอรี่เนี่ยอึดใช้งานได้นานกว่า เก้า ชั่วโมงมี Instant Wake นะครับตื่นจาก sleep ได้รวดเร็วแล้วแล้วก็มีตัว Fast Charge นะครับสามารถชาร์จ สิบห้า นาทีใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงกันเลยนะภาพรวมดีไซน์ตัวเครื่องทั้งหมดนะครับผมก็คือเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากตัวเก่านะเปิดปิดมือเดียวอ่ะ ก็ยังถือว่าพอทำได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถพับได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะเนี่ย ตัวแกนฝาพับของเขา เวลาจะพกพาเจ้าเครื่องนี้ไปไหนมาไหนนะครับเขาจะมีตัว Folio Stand แบบนี้มาให้นะ เป็นตัวที่เก็บคีย์บอร์ดนะครับผมสามารถกางออกแบบนี้แล้วก็พับตัวคีย์บอร์ดเก็บไปได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่ตัวเสียบปากกามาให้ด้วยนะ แล้วก็เมาส์เนี่ยก็เก็บแยกนะครับผมพกพาไปเป็นเซตแบบนี้นะครับผม สาม ชิ้นมีเมาส์ stand ปากกาแล้วก็ตัวเครื่องอ่ะแล้วก็เวลากางมาใช้งานนะครับผมก็กางตัว Folio Stand นี่เลยนะครับ มันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะง่ายๆนี่แล้วก็พับจีบมันลงไปนะครับ แล้วก็วางตัวโน้ตบุ๊กลงไปได้เลยนั่นเองแบบนี้ ป้าบอ่ะแล้วก็เอาเมาส์ไว้ใช้งานนะครับผม เดี๋ยวต่อมานะครับเรามาดูโหมดการใช้งานกันนะครับ โหมดแรกเนี่ยคือโหมด Scroll หรือว่า Dual Landscape นะคือการใช้หน้าจอ สอง หน้าจอแบบนี้เป็นแนวนอนนะครับผมเช่นเราเปิดตัวเว็บไซต์ บี บี ซี แบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเปิด New Tab เนี่ยก็สามารถลากขึ้นมาเปิด สอง จอแบบนี้ได้เลยนะครับหรือจะใช้เป็นแบบ Dual Screen หน้าจอเดียวเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะเช่นเราเปิดตัวเว็บไซต์แบบนี้อยู่นะครับอยากให้ สอง จอเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะครับก็ใช้ ห้า นิ้วเนี่ยแตะที่หน้าจอ สอง ด้านล่างนะปึ๊บ นี่เลยนะครับผมแล้วก็สามารถไถฟีดอ่านดูข้อความได้ยาวๆเลยนั่นเองนะ โหมดที่สองนะครับก็คือโหมด Book หรือว่า Dual Portrait นะครับก็คือการใช้งานหน้าจอแนวตั้งนะก็คือโหมดนี้เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานทำงานเอกสาร หรือว่าเอาไปไถฟีดไถ Facebook อะไรทำนองนั้นนะครับผมเวลาดูเอกสารเนี่ยก็สามารถใช้เมาส์เนี่ยเลื่อนๆปัดๆได้เลยนะครับผมซึ่งจะมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวหน้าจอสัมผัสเวลาไถฟีดแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะจอหลักนะครับที่เป็นจอด้านบนที่มีกล้องเว็บแคมนะส่วนจอด้านขวานะครับผมจะไม่สามารถไถฟีดได้ตรงนี้นะผมแม้ว่าแบบจะเอาเมาส์คลิกอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีบั๊กเบิร์กอยู่นะครับผมถ้าจะไถฟีดจอที่สองนี่คือต้องใช้พวก scroll เมาส์ในการเลื่อนแทนนั่นเองนะเนี่ยคือสำหรับการใช้งาน โหมดที่สามนะครับก็คือตัว Tablet Mode นะครับเมื่อเราพับหน้าจอลงไปแบบให้มันประกบติดกันเลยนะก็คือจะสามารถใช้ได้แค่หน้าจอเดียวเท่านั้นนะครับหน้าจอด้านหลังเนี่ยก็คือจะไม่ติดนะครับผมดำๆเลยนะซึ่งโหมดนี้เนี่ยเขามีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมเนี่ยถ้าเราใช้ Tablet Mode นะครับก็คือเราต้องถือแล้วก็จิ้มจิ้มเอาเท่านั้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานคีย์บอร์ดบลูทูธร่วมกับ Tablet Mode ได้แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะเนี่ยนี่คือเขาอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นใหม่ โหมดที่สี่นะครับก็คือตัวเต็นท์โหมดนะครับก็คือการหน้าจอเป็นรูปตัวเต็นท์สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็สามารถใช้ปากกาในการวาดรูปได้นะครับนี่คือแอดมินบอลเนี่ยให้รุ่นน้องวาดรูปแบทแมนให้นะครับผมก็คือเราสามารถวาดรูปได้ทั้งสองหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวมันขอเขียนแบบนิดเดียวก็พอนะเนี่ย คอมคร้าบ อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือหน้าจอที่สองนะถ้าสมมติเราจะใช้หน้าจอแรกนะครับก็หมุนสลับนะครับง่ายๆเลยเปิด Paint ขึ้นมาจอนี้นี่เลยนะผมก็วาดได้เหมือนกันทั้งสองหน้าจอนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับโหมดที่ ห้า Laptop Mode นะก็คือเป็นโหมด laptop ธรรมดานี่แหละแต่ใช้แค่หน้าจอเดียวนะครับอันนี้ให้ดูก่อนว่าอันนี้คือมันติด สอง หน้าจอนะครับถ้าเราอยากจะใช้หน้าจอเดียวเนี่ยก็คือใช้ แปด นิ้วจิ้มไปที่จอที่ สอง นะปั๊บนี่เลยนะครับตัว Virtual Keyboard เนี่ยก็จะมาแล้วนะครับผมมี Touchpad ด้านล่างเนี่ยแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวา ซึ่งเราสามารถ Customize เพิ่มเติมได้นะครับผมตรงนี้นะเนี่ยเลือกลายคีย์บอร์ดได้จะเอาแบบไหนนะครับผมแล้วก็มีระบบสั่น Vibration มาให้ด้วย เวลาเราคลิกซ้ายตรงนี้นะครับผมตัวจอเนี่ยมันจะให้อารมณ์เราเหมือนใช้งานพวก Touchpad ที่เป็น haptic นะครับผมเนี่ยมีสั่นๆด้วยนะเลือกระดับความสั่นได้ด้วยจะเอาสั่นขนาดไหนนะครับผมสามารถ customize ได้ด้วยนะจะเอารูปคีย์บอร์ดเนี่ยจากที่อื่น สามารถโหลดรูปภาพ พี เอ็น จี หรือว่า JPEG เนี่ยมาแปะที่คีย์บอร์ดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยโอ้โหมีลายให้เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอืมอันนี้ก็ดูแบบลาย gaming gaming หน่อย ซึ่งเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้เองนะผมก็จะมีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับก็คือจะมีแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะไม่มีภาษาไทย ส่วนฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานะผมจะมีรูปปากกาอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับเนี่ยพอจิ้มเข้าไปปุ๊บเราสามารถใช้ปากกาในการ short note ได้นะครับ Lenovo แบบนี้แล้วก็กด tag ไว้นะผมสามารถกด save ได้นะผมซึ่งตรงที่เรา save ไว้เนี่ยมันจะไปขึ้นในตัว lock screen นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับคำว่า Lenovo นี่นะถ้าเรา lock screen ไปปุ๊บนี่ไง Lenovo ก็จะขึ้นมาตรงนี้ละ แล้วก็ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ควบคู่ด้วยนะครับผมเราสามารถวางคีย์บอร์ดแปะด้านบนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นตัว touchpad นะครับผมตรงนี้สามารถปิดได้นะเดี๋ยวขยายเข้าคืนก่อนเนี่ยนะครับแปะด้านบนด้านล่างเป็น touchpad ถ้าเอาคีย์บอร์ดเลื่อนมาด้านล่างปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอเสริมได้อีก สอง หน้าจอนั่นเองนะคือมีจอบน หนึ่ง แล้วก็จอล่างอีก สอง ตัวนะครับผมก็คือเปิด สาม หน้าจอได้พร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับแน่นอนว่าเจ้าตัว Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ เครื่องนี้เนี่ยมันมี สอง จอนะครับผมจอหนึ่งเนี่ยสามารถเล่นเกมไปได้แล้วก็อีกจอหนึ่งเนี่ยเราสามารถดูคลิป YouTube อะไรไปได้ด้วยนะเนี่ยคือมันสามารถทำงานได้แบบ Multitask จริงๆนะครับโดยเกม Dota ทู นี่เองเนี่ยอันนี้บอกว่าปรับเป็นความละเอียด สองจุดแปด เค แล้วก็เปิดกราฟิกเป็นแบบ medium นะครับ frame rate ที่ได้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูได้เลยนะก็คือวิ่งอยู่ที่ราวสัก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับอาจจะมี drop ลงมาบ้างเหลือ หกสิบ นะตอนจังหวะบวกกันหนักๆนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะนี่คือเสียบปลั๊กอยู่นะครับเดี๋ยวมาลองดึงปลั๊กออกเลยนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ นี่เลยนะครับ frame rate เนี่ยก็ยังวิ่งเท่าๆเดิมนะครับวิ่งประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะอาจจะมี drop ลงมานิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตกอะไรจนน่าเกลียดนะครับก็ถือว่าถอดปลั๊กก็เล่นได้เหมือนกันนะสำหรับเกม Counter Strike สอง นะครับปรับกราฟิกเป็นแบบ Low นะ frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ราวๆสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เอฟ พี เอส ด้วยกันนะก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่ส่วนเกม The Sims สี่ นะครับนี่ปรับกราฟิกเป็นแบบ High นะ frame rate เฉลี่ยเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราวสัก หกสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมแล้วแต่ฉากนะก็ถือได้ว่าเล่นได้ลื่นๆมีปัญหาอยู่ละ ถัดมาการตัดต่อวิดีโอนะครับผมด้วยความที่มันมี สอง หน้าจอแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถลากไทม์ไลน์เนี่ยมาไว้ดูข้างล่างได้นะผมจะได้เห็นพื้นที่มากขึ้นนั่นเอง ซึ่ง Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ เครื่องนี้เนี่ยเขาให้แรมมาถึง สามสิบสอง กิกนะครับเอามาตัดต่อ สี่ เค เนี่ยคือลื่นๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ส่วนความเร็วในการ Export ไฟล์คลิปนี้นะครับเป็นคลิป สี่ เค ความยาวเนี่ยเจ็ดนาทียี่สิบ วิกราฟิกก็มีพอประมาณนะครับจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์อยู่ที่ สิบสาม นาทีกับอีก สามสิบห้า วินะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นเก่าตัวปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คลิปเดียวกันนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบสี่ นาทีกับอีก เจ็ด วินะครับ เท่ากับว่ารุ่นใหม่เนี่ย Export ไฟล์เร็วกว่าประมาณสัก สามสิบ กว่าวิเลยนะ คราวนี้มาดูผลทดสอบอื่นกันบ้างนะครับสำหรับตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะ ทดสอบประสิทธิภาพตัว Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า ยู สิบสอง Core สิบสี่ Thread จะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง แต้มนะครับ ก็ถือว่าแรงกว่าตัวรหัส ยู เจ็ดสิบสาม พอสมควรนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะตัว เจ็ดสิบสาม เนี่ยประมาณสัก เจ็ดพัน นิดๆนะครับ ส่วนตัว Single Core ตัว Core Ultra เจ็ด นี้นะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก แต้ม อันนี้ถือว่าสูงเลยแล้วก็มาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ อันนี้คือ calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับ เท่ากับว่าตัว Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ เครื่องนี้เนี่ยขอบเขตสีเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ไป เอ็น ที เอส ซี อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ต่อมาผลทดสอบ เอส เอส ดี ตัวเครื่องให้มาเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ ใช้ที่จริงอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง กิก มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เมกะไบต์ per sec ก็ถือว่าให้ตัวคุณภาพกลางๆมานะครับผม ส่วนผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่อง อันนี้คือเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผม ดู YouTube จอเดียวอีกจอหนึ่งเนี่ยเปิดทำงานเอกสารไปนะครับ เปิดแสงหน้าจอความสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดเสียงลำโพงดัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่ากับว่าเครื่อง Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ ตัว Core Ultra เจ็ด นี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้งานสูงสุดอยู่ที่ เก้า ชั่วโมงอีก ยี่สิบหก นาทีด้วยกัน ก็ถือว่าอึดมากๆนะครับผม แล้วก็ปิดท้ายผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่ทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมาเลยนะ อุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ องศานะครับ ตัวเลขเนี่ยอาจจะดูน่าตกใจนะผม แต่การทำงานเนี่ยก็ไม่มีอาการแหลกหรือกระตุกแต่อย่างใดนะครับ โดยความร้อนตัวเครื่องของเขานะครับ จะร้อนเฉพาะตรงบริเวณหน้าจอที่สองด้านล่างนะครับ ส่วนจอบนเนี่ยด้านหลังคือไม่ร้อนเลยนะ สรุปนะครับผมใจได้ใช้งานมานะเจ้าตัว Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ เครื่องนี้นะครับที่เป็น ซี พี ยู Intel Core Ultra เจ็ด ตัวใหม่เนี่ยประสิทธิภาพการใช้งานโดยรวมเนี่ยถือว่าดีขึ้นจากรุ่นเดิมที่เป็นตัว สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นตัว Core ไอ เจ็ด ธรรมดาเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทั้งในเรื่องของการทำงานเอกสารเล่นเกมทำกราฟิกตัดต่อวิดีโอเนี่ยคือดีขึ้นมาทั้งหมดเลย เนื่องจากมันเป็นสถาปัตยกรรมใหม่แล้วก็มีตัวหน่วยประมวลผล เอ ไอ ในตัวเนี่ยทำให้การใช้งานโดยภาพรวมเนี่ยคือมันดีขึ้นนั่นเองแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างนะครับรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้เนี่ยเขาให้แรมมาเลยนะครับ สามสิบสอง กิกเต็มๆนะจากเดิมเนี่ยเป็นแค่ สิบหก กิกเท่านั้นนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโน้ตบุ๊กไซส์บางๆเบาๆแบบนี้เนี่ยมันอัปเกรดไม่ได้นะครับผมให้มาเยอะเนี่ยก็ดีกว่าให้มาน้อยอยู่แล้วนะครับยิ่งคอนเทนต์ทุกวันนี้เนี่ยกินแรมเยอะ สามสิบสอง กิกเนี่ยคือเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ สิบหก กิกเนี่ยมันจะดูตึงๆไปหน่อยนะ ส่วนการใช้งานโหมดต่างๆของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมที่เป็นแนวตั้งแนวนอนเปิดสองหน้าจอเปิดหน้าจอเดียวเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับรุ่นเดิมปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอาจจะมีบั๊กเบิร์กอยู่บ้างเหมือนกับรุ่นเก่าเลยนะครับก็คือในเรื่องของตัว gyro เนี่ยที่เวลาเราแบบจะเอาวางแนวตั้งหรือจะวางแนวนอนเนี่ยมันยังมีแบบการแสดงผลเพี้ยนๆอยู่บ้างนะครับแต่มาตั้งจัดวางใหม่เนี่ยก็หายนะครับผมซึ่งการที่มีสองหน้าจอใช้งานแบบนี้เนี่ยยังไงก็สะดวกกว่าการใช้งานหน้าจอเดียวอยู่แล้วนะมันได้พื้นที่อะไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนข้อสังเกตของเขาเนี่ยจากการที่ใช้งานมาก็ยังคงคล้ายๆกับตัวปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านี้แหละนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อก็คือพอร์ตตัวเครื่องของเขาเนี่ยมีแค่ ยู เอส บี Type C หรือว่า Thunderbolt สี่ แค่ สาม ช่องเท่านั้นเลยนะครับรูเสียบหูฟัง Type A เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเนี่ยคือไม่มีนะครับผมก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องไปหาซื้อ Hub ยู เอส บี Type C แบบนี้เนี่ยมาต่อเพิ่มเอาเองนะครับผมเพิ่มพอร์ต แลน เพิ่ม ยู เอส บี Type A หรือว่าจะเพิ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ นี่คือก็แล้วแต่เลยนะ อย่างที่สองนะครับก็คือตัว Virtual Keyboard เนี่ยไม่มีภาษาไทยมาให้นะครับเวลาถ้าเราจะพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยแล้วใครยังพิมพ์สัมผัสไม่ได้เนี่ยก็คือต้องต่อคีย์บอร์ดแยกแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยคงไม่พิมพ์บนหน้าจอหรอกนะผมคงพิมพ์บนคีย์บอร์ดจริงๆมันรู้สึก feeling เนี่ยมันจะดีกว่าพิมพ์บนหน้าจออยู่แล้วนะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดของเขาเองนี่เนี่ยไอ้บอลก็แอบหงุดหงิดนิดนึงนะครับเวลาใช้งานเนี่ยชอบไปลั่นโดนกดปุ่ม print screen ตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะแบบขึ้นแคปหน้าจอแบบนี้เนี่ยทำให้พิมพ์ต่อไม่ได้นะผมต้องไปกด อี เอ็กซ์ ซี ออกก่อนแล้วค่อยพิมพ์ใหม่อีกรอบนะมันวางชิดปุ่ม delete กับปุ่ม backspace เกินนะผมมันน่าจะขยับปุ่ม print screen เนี่ยไปวางแถวแถวอื่นแทนจะดีกว่า แล้วก็อย่างที่สามก็คือตัวเครื่องของเขาเนี่ยดีไซน์แบบเดิมนะครับก็คือเวลาเราใช้งานสองหน้าจอแบบนี้เนี่ยก็คือต้องวางกับตัว stand หรือว่าตัว folio แบบนี้เท่านั้นนะครับส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะแบบทำ stand ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะผมแบบกางฝาพับออกมาแบบนี้ก็จะได้วางได้เลยไม่ต้องแบบพกพาอันนี้ไปตลอดเวลานั่นเอง สำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับ Lenovo Yoga Book ไนน์ ไอ ปี สองพันยี่สิบสี่ รหัส สิบสาม ไอ เอ็ม ยู เก้า ตัวนี้ที่เป็น ซี พี ยู Core Ultra RAM สามสิบสอง กิก จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับ บอกเลยว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยถูกกว่าตัวที่แล้วถึง สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม
Lenovo, Lenovo.